ตัวอย่างคำถามวิชากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและกฎหมายลักษณะพยานหลักฐาน ข้อที่ ห้าสิบสอง คำถาม พยานหลักฐานใดกฎหมายห้ามไม่รับฟังตอบพยานบอกเล่า ตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ห้าสิบเก้าทับหนึ่ง อนุ อ่า วรรคสอง ห้ามมิให้ศาล อ่า บัญญัติว่าห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานบอกเล่านะ อ่า อนุหนึ่ง อนุสองเนี่ยจะเป็นข้อห้าม อ่า ไม่ใช่ข้อยกเว้น มันอยู่ข้อที่ใช่ก็คือ พยานที่เป็นกบฏนี่ก็ถือเป็นพยาน บุคคล พยานที่เป็นหูหนวกหูไม่ พยานที่เป็นเด็กต่ำอายุกว่าห้าขวบนี่ก็เป็นพยาน อ่า <coughs> พยานบอกเล่าได้หมดเลย เอ้ย เป็น พยานบุคคลนะ แต่พยาน พยานเหล่านี้จะต้องอยู่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งกฎหมายระบุไว้แค่ว่าเป็นพยานบอกเล่า ก็คือห้ามไม่ให้ศาลรับฟังพยานบอกเล่า แต่ถ้าบุคคลเหล่านี้อยู่ในที่เกิดเหตุก็ อ่า ถือว่าเป็นประจักษ์พยานก็ได้ หรือว่าเป็นพยานบุคคลก็ได้ ส่วนทุกข้อเป็นพยานหลักฐานที่กฎหมายห้ามไม่รับฟังเนี่ย อันนี้ อ่า ผิดเนื่องจากว่า อ่า อันนี้ใช่ อันนี้ใช่นะ ทำไมข้อนี้ไม่ใช่